ไพ่อยากสื่อสารเรื่องใดให้คุณได้รับรู้ในคลิปนี้เป็นการดูดวงไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่จะ มาเจอคลิปนี้ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะมา เก็บพลังงานที่ ดี นำกลับไปใช้กันนะคะพลังงานไหนไม่ดีเราก็ไม่ควรรับนะคะมาเก็บให้อยากสื่อสารเรื่องใดให้กับคุณมาดูกันจ้า ว้าวใบที่หนึ่ง การเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลองงานแต่งงาน มงคล งานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่างาน หรืออาจจะเป็นงาน ของคุณเองนะคะคุณจะได้เป็นไปดื่มไปกินไปเที่ยว กับเพื่อนๆนะคะการเฉลิมฉลองนี้ ช่วงนี้อาจจะเป็นของงานแต่งนะคะช่วงนี้งานแต่งจะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ใบแรกคุณก็อิ่มหนำสำราญได้การได้กินได้เที่ยวได้ อิ่มหนำสำราญมาดูใบต่อไปว้าว ความอุดมสมบูรณ์นะคะ การมีเพียบพร้อม ทั้ง ทั้งเงินทองความสุขใจ อยู่กับธรรมชาติ เป็นความคิดความฝันที่คุณอยากอยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เก้าเหรียญพอพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะ ไม่เต็มสิบ แต่ความสุขความสบายใจของคุณ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ เป็นความสุขความสบายใจความ มั่งมีความอุดมสมบูรณ์ที่ พอใจอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เป็นการมีความสุขนะคะ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีนะความสุขที่ พึงพอใจสำหรับตัวคุณนะคะ อืมหนึ่งไม้หนึ่งดาบ การเริ่มต้นที่ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ที่ ผ่านมาทำให้คุณ ได้รับชัยชนะนะคะและก็ พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะการฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมานี้ จนทำให้คุณได้รับความ สุขในชีวิตนะคะความพึงพอใจ การกล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้คุณมีความสุข ในบั้นปลายของชีวิตหรือ เป็นความสุขที่พึงพอใจนะคะ ที่คุณได้รับ ด้วยการต่อสู้ฝ่าฟันมาเพียงลำพัง มาดูใบต่อไป ว้าว สองถ้วย แน่นอนเลยเนี่ย คุณอาจจะได้แต่งงานนะคะ สองถ้วยจะได้พบรักนะคะ การพบรักของคุณ คุณจะได้พบคู่ที่ถูกอกถูกใจหรือเป็นคู่รัก คู่บุญบารมีนะคะ เป็นคู่ที่ฟ้าประทานพรมาให้เลยนะคะ เป็นการได้รับการ เฉลิมฉลองนะคะ สามถ้วย เนื่องจากการที่จะมีงานแต่งเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนเลยไพ่สองถ้วยสามถ้วยมาหมายถึงจะได้เฉลิมฉลอง ในเรื่องงานแต่งนะคะ ถ้าไม่ใช่ ก็อาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณมีความสุขมากเลยนะคะ การ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการแต่งงานนะคะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงการได้แต่งงานนะคะ ได้พบคู่ ที่ถูกอกถูกใจนะคะ คู่ที่ อาจจะ คู่บุญบารมีนะคะสำหรับไพ่สองถ้วย คู่บุญบารมี เอามาดูใบต่อไปกัน ว้าว อันนี้ไม่ใช่จัดติจัดเม้น เป็นบุญจริงๆนะคะ มันเป็นคู่บุญ คู่บุญบารมีนะคะ คู่อาจจะเป็น คู่บุญนะคะ บุญมันเป็นไพ่เวรกรรมนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็น เขาได้ส่งคู่บุญคู่บารมีมาให้กับคุณแล้วนะคะ นี่ เทวดามาเป่าแต่ว่านี่คือ คู่ของคุณนะคะ คู่อดีตชาติ ที่ผ่านมาด้วยกันนะคะ นี่มันเป็นการ คู่อดีตชาตินะคะ นี่มันเป็นอดีตชาติด้วยนะคะเอามาดูใบต่อไป ว้าว อิสระเสรีนะคะ The Fool The Fool หมายถึงการเป็นอิสระเสรี ในเรื่องของ การเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เป็นการ ได้รับอิสระเสรีนะคะ ถูกปลดปล่อย มาจากสวรรค์แล้วนะคะ คุณเป็นอิสระ บุญกุศลของคุณกำลังหนุนนำให้คุณได้มี ความสุข ความสบายนะคะ ความเป็นอิสระ ในชีวิตนะคะ เป็นไพ่ที่อิสระเสรี เอามาดูใบต่อไปกันเนาะมาสองใบ ว้าว คุณก็จะเป็น คนที่มี จะได้รับความยุติธรรมนะคะ เป็นการได้รับความยุติธรรมในชีวิต เป็นเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องที่ถูกที่ควรนะคะ คุณได้ไตร่ตรองอย่างดีแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึง อิสระเสรี ที่คุณ จะได้รับนะคะ คุณได้ คิดถี่ถ้วนแล้วนะคะ ในการเป็นอิสระ ในเรื่องของอาจจะเกี่ยวข้องกับ เอกสารสัญญาก็ได้นะคะ เรื่อง สำหรับจัสติก หมายถึงถ้าคุณมี คดีความหรือ เรื่องเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับทางราชการนะคะกำลังติดอะไรอยู่ คุณก็จะได้รับผลของความยุติธรรมนั้นนะคะ และคุณก็จะเป็นอิสระ ในเรื่อง เอกสารสัญญาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ ทางราชการถูกปลดปล่อยนะคะ อาจจะได้รับชัยชนะแล้วก็เป็นอิสระนะคะ ในเรื่องเอกสารสัญญาที่คุณยังติด อยู่ กับทางราชการหรือเป็นเรื่องของ อะไรที่ ได้ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ คุณจะได้รับการ จะได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอนเลยนะคะ มาดูใบต่อไป ราชินีไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่ มีภาวะเป็นผู้นำอย่างมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง คุณมีภาวะเป็นผู้นำที่จะ นำพา หน้าที่การงานที่จะนำพาตัวเองให้ได้ประสบกับความสำเร็จนะคะ คุณ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจคิดจะทำอะไรแล้ว คุณจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็สามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ คุณเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ และก็ อาจจะ ชอบเลี้ยงสัตว์หรือจะเลี้ยงแมวนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ สามารถนำพาตัวเองนั้นไปก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา นำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ เรามาดูใบต่อไป อืม สี่ถ้วย คุณกำลังเบื่อหรือคิดนั่งคิดนั่งพิจารณาเบื่อกับสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อนะคะ คุณอาจจะรู้สึกไม่ยอมเปิดใจรับสิ่งใหม่นะคะ ช่วงนี้มันไพ่สี่ถ้วยหมายถึงการเบื่อการเซ็งนะคะ ไม่รู้จะคล้ายๆว่ามีของอยู่ที่มีนี่ก็ไม่ค่อยชอบนะคะ สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำอยู่นี่อาจจะไม่ชอบนะคะ แต่สิ่งสิ่งที่ชอบกลับไม่ได้ทำไม่ได้ได้รักเลยนะคะ <laughs> รู้สึกว่าสี่ถ้วยจะรู้สึกเบื่อหรืออาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ งานที่ทำคุณอาจจะไม่ค่อยรักในงานที่ทำนะคะ แต่กลับชอบทำแบบอย่างอื่น ชอบงานอย่างอื่นมากกว่านะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อกับงานที่ทำอยู่นะคะ อืม เอามาดูใบสรุป อืม ใบสรุป แปดไม้เท้านะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเบื่อยังไงนะคะ แต่คุณก็ยังงานที่คุณทำอยู่นะคะ มันมีการขยับขยายนะคะ มีการพุ่งทะยาน เป็นอย่างมากอย่างรวดเร็วนะคะ การขยับขยายกิจการงานของคุณ ที่คุณได้ทำนะคะ มันขยายเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ คุณถึงมีการได้การเฉลิมฉลองนะคะ สุดท้ายนี้คุณก็ผลงานของคุณก็มีการเจริญเติบโต มีการขยับขยายต่อยอดไปในทิศทางที่ดีและก็เร็วมากนะคะ เร็วเร็ว การงานของคุณพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่คุณก็ต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆลองดูนะคะ อย่าจำเจ อย่ารู้สึกเบื่อ ลองทำอะไรใหม่ๆเข้ามาลองดูนะคะ แล้วกิจการงานของคุณก็จะมีการพุ่งทะยานอย่างมากนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะ ไพ่อยากเล่าเรื่องว่าคุณจะมีการได้เฉลิมฉลองอาจจะเป็นเรื่องงานแต่งก็ได้นะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็คุณจะเป็นอิสระกับ อีกสารสัญญาที่คุณอาจจะมีการติดขัดอยู่นะคะ จะได้รับการปลดปล่อยและก็เป็นอิสระ การงานแม้คุณจะรู้สึกเบื่อ แต่คุณก็มีความ ก้าวหน้าในกิจการงานนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้คุณรับพลังงานดีๆนำกลับไปใช้กันได้เลยนะคะ